ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ และถ้าเกิดว่าทานได้เราจะต้องดูแลอย่างไรนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับการทานมาฝากค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ยอดนิยมมากๆเลยเนาะ มีทั้งเนื้อไก่แล้วก็อะไหล่ไก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดไก่ขาไก่ข้อไก่เอ็นไก่แบบนี้นะ รวมไปถึงเส้นแล้วก็ผักให้เราเลือกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้อ้อมมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนปกติทั่วไป เราสามารถทานก๋วยเตี๋ยวไก่ได้เป็นปกติเลยเนาะ แต่ว่าก็ต้องปรุงรสแบบว่าไม่หวานจัดไม่มันจัดไม่เค็มจัดมากเกินไปนะคะ และถ้าเกิดว่าไตเริ่มเสื่อมมาระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถทานก๋วยเตี๋ยวไก่ได้นะคะ มันจะเป็นเนื้อไก่เส้นหรือว่าผักก็ทานได้เลย ในปริมาณที่พอดีที่พออิ่มแต่ละมื้อนะคะ แต่เราจะต้องไม่ปรุงรสหวานจัดเค็มจัดหรือว่าเผ็ดจัดเกินไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำร้ายไตของเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ที่ค่า จี เอฟ อาร์ ของเราเนี่ยน้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงนี้เราก็สามารถทานได้นะคะ แต่เราจะต้องรู้ว่าปริมาณโปรตีนนะคะ จากเนื้อไก่หรือว่าปริมาณโปรตีนจากเส้นนะคะ ในกลุ่มข้าวแป้งเนี่ยเราสามารถทานได้ที่มื้อละกี่ทัพพีอ่ะมาดูในส่วนของกลุ่มของเนื้อไก่ก่อน เนื้อไก่ก็คือจะเป็นกลุ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ก็คือเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวเนื้อกุ้งนะคะ มื้อนี้เราเลือกทานเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็คือได้โปรตีนจากเนื้อไก่ ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถทานได้อยู่ที่มื้อละสองช้อนกินข้าวเราก็แกะนะคะ เลือกเฉพาะเนื้อไก่อย่างเดียวนะ แบ่งไว้สองช้อนกินข้าว ส่วนไก่ที่เหลือก็แยกออกไปเลย และเวลาตอนสั่งนะคะ ในส่วนของเลือดไก่ข้อไก่เอ็นไก่ขาไก่เราบอกเขาเลยว่าไม่ต้องใส่มานะคะ เพราะถ้าใส่มาเดี๋ยวเราเสียดายเราจะทานอีกนะคะ เราก็เลือกทานแต่เนื้อไก่อย่างเดียว ในส่วนของเส้นค่ะ เส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่สามารถทานได้เลย แลกเปลี่ยนกับข้าวนะคะ มื้อนี้เลือกทานเป็นเส้นเล็กไปแล้วข้าวก็ไม่ต้องทานแล้วนะ เพราะว่าได้โปรตีนจากกลุ่มของเส้นไปแล้ว ในส่วนของบะหมี่นะ ไม่จะเป็นบะหมี่เหลืองหรือบะหมี่หยกก็ตาม ไม่ต้องทานเข้าไป เพราะมีส่วนผสมของไข่แดง อาจจะทำให้ฟอสฟอรัสสูงได้ค่ะ ในกลุ่มของเส้นนะคะ ก็คือทานปริมาณตามสัดส่วนที่เราคำนวณได้นะคะ แล้วก็เลือกเส้นให้ถูกต้อง ในส่วนของผักนะคะ ก็จะมีอาจจะเป็นอ่ะกะหล่ำปีนะคะ หรือว่ามะระซอยแบบนี้ค่ะ หรือว่าถั่วงอกอ่ะเป็นผักที่เราสามารถทานได้ เราก็ทานเลย เพราะว่าเขาใส่มาให้เราก็ไม่ค่อยไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ทานแค่พอดีนะคะ ที่เป็นแบบสดๆที่เขาหั่นไว้ให้เราเพิ่มเนี่ย เราก็อาจจะเพิ่มได้แค่ถั่วงอกอย่างเดียวนะคะเนาะ แล้วก็ถัดไป ย้ำเนาะตรงนี้ว่าเลือดไก่ข้อไก่ขาไก่เอ็นไก่ไม่ต้องให้เขาใส่เพิ่มมานะคะ และก็ไม่ต้องสั่งเพิ่มด้วย ในส่วนของน้ำซุปค่ะ เขาปรุงรสมาให้เราค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วนะ รสจัดอยู่แล้วเราก็ปรุงรสเพิ่มได้ แต่ปรุงรสเพิ่มในที่นี้ก็คือปรุงรสอาจจะ เพิ่มรสเผ็ดจากพริกเข้าไปเล็กน้อยค่ะ บางท่านชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปในสัดส่วนที่เราคำนวณได้เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานเล็กน้อยเท่านั้นไม่หวานเยอะนะคะอ่าตัวนี้ในส่วนของน้ำปลาไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเพราะว่าเขาใส่มาให้เราค่อนข้างจัดแล้วสีก็เข้มอยู่แล้วนะคะและก็อีกหนึ่งอย่างที่ปรุงได้นั่นก็คืออาจจะใส่น้ำส้มเพิ่มรสเปรี้ยวเข้าไปเล็กน้อยตรงนี้โอเคสามารถปรุงได้และก็คลุกเคล้ากันทานให้อร่อยและเวลาทานนะคะทานแต่เนื้อไก่หรือว่าเส้นเท่านั้นตัวน้ำซุปไม่ต้องซดไปนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งโซเดียมค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะและนี่ก็คือเคล็ดลับในการทานก๋วยเตี๋ยวให้เหมาะกับระยะไตของเราเพื่อที่เราจะได้กินอร่อยปากแล้วก็สบายใจของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตหรือว่าอยากจะดูแลมากเป็นพิเศษนะคะก็ขอแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะคู่มือเล่มนี้นะคะรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะและมีหนึ่งร้อยสี่สิบเมนูอาหารหวานค่ะรวมถึงเครื่องดื่มแนะนำไว้ด้วยและก็เคล็ดลับในการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตด้วยนะคะเป็นคู่มือขนาด เอ สี่ ด้านในก็ปริ้นสีทุกหน้าเลยนะคะอ่านได้ง่ายชัดเจนมากๆเลยค่ะและสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สามารถกดติดต่อที่ข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยสำหรับวันนี้แบ่งปันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ